พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีค่ะคุณบี
อืม
สวัสดีครับ
คุณบีอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเก้าครับผม
มาเลยโอ้ยวัน
บีเริ่มเลย
นี้อายุประมาณนี้หมดเลย
อ่าพอดีจะสอบถามว่าเราจะมีวิธียังไงที่จะเตือนคนที่ไม่ไม่เอาขาตั้งมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับเวลาเขาขับรถ
อ๋อ
เราขับรถหรือขับมอเตอร์ไซค์ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ด้วยกันมอเตอร์ไซค์ด้วยกันง่ายกว่าไหมอ่ะ
ครับพอ
ปกติพี่เห็นเขาตะโกนเลยนะ
ชี้
ใช่ใช่ครับผมผม
ใช่
ใช่
เคยตะโกนไปแล้วเขาตกใจจนรถเข้าฟุตบาทแล้วก็ล้มก็เลย ก็เลยระแวงไม่กล้าเตือนคนอื่น
โอ้หนักกว่าเดิมเลยอันเนี้ย
หนักกว่าขาตั้งอีก
หนักกว่าเดิมเลย
ขาตั้งยังลุ้น
<laughs> หนักกว่าเดิม
ก็ตะโกนไปพี่ขาตั้งเขาก็งึกงักงึกงักแล้วก็เข้าฟุตบาทเลยครับ
ไม่อย่างนี้ล่ะ
เขาได้ยินคำว่าด่านตั้งหรือเปล่าด่านตั้งแล้วเขาตัวเขามี
อ๋อเขาคงฟังออกแหละเขาก็พยายามจะเอาขึ้นหนีไหม
ใช่ใช่ครับ
มองหันมองหันอะไรมันเลยเสียสมาธิตุปะตุเป๋
ใช่ครับเขาก็จะก้มไปมอง ครับ
เขาผิดไม่ใช่เราผิด
ใช่
มันแต่ว่าเข้าใจนะมันก็
มันมันเลยทำให้รู้สึกเรารู้สึกผิดนะครับ
ไม่เพราะคนปกติอะถ้าคนที่เขาเซียนๆอะเขาก็แค่มองลงไปนิดนึงอ๋อก็กระตุกขึ้นแค่เนี้ยเขาจะไม่ล้ม
ไม่หรอกบางคนไงมัน distract นะเว้ย
นี่เหรอ อะไรลองเตือนดิ
เออพี่ขาตั้ง
ไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องถึงอ่ะ
เพราะปกติ
แค่พยายามจะมองพยายามจะอะไรอะไรก็มีสิทธิ์แล้วตุปะตุเป๋อะ
เพราะปกติอะเขาจะนึกออกไหมไม่ต้องเขาก็จะเนียนๆอ๋อแปะ
เนี่ยเรารุ่นใหญ่ไง เรารุ่นใหญ่ชลบุรีที่แบบว่าใช่ไหม
ใช่ นั่งมาแต่เด็กไงเออ
ใช่รุ่นใหญ่อ่ะใครเคยเคยเตือนแล้วมีวิธีไหมอ่ะช่วยกันแชร์หน่อยสิ
ก็คือชี้อ่ะชี้
คุณนาคิงไม่รู้มันออกเสียงไงตะโกนภาษาใต้เลยสแตน
สแตน
สแตนสแตนพี่บ่าว
สแตนสแตนคือถ้าไม่ตะโกนอ่ะเขาจะชี้
ชี้ไง ชี้พี่
เจอเราเห็นมารับจ้างอ่ะ
ไอ้ชี้ยิ่งมองใหญ่เลยชี้ยิ่งมองใหญ่เลยอะไรอ่ะงูพันล้อเหรอ
ขาตั้ง
สิริ สิริบอกเข้าไปใกล้ๆเราขึ้นให้เขาไปเลย
เขี่ยให้เขาเหรอ เพราะว่าสิ่งที่คุณบีทำมาดีที่สุดแล้วล่ะ
ใช่มันเป็นว่าเออ
ดีที่สุดแล้วล่ะมันมีอะไรที่เตือนได้ซอฟต์กว่านั้นเหรอ
มันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้อะ
มันง่ายสุดก็คือตะโกนเลยค่ะตั้ง
เอางี้ ผมไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์สำหรับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้า stand มันยังอยู่เนี่ย ถ้าเลี้ยวไปทางนั้นเนี่ยมันล้มเลยป่ะ
มันจะใช้มันล้มดิมัน
ล้มมันตะแคง
ล้มเลยป่ะ
ล้มครับล้ม
เพราะมันขาดไงมันขาด
ใช่ ตัวล้มเลยขาตั้งอ่ะ
เออมันขาด
งั้นก็ปล่อยให้เป็นบุญกรรมเขา
ไม่ได้
ขับบุญมาเท่าไหร่หมายถึงว่าเรารอให้ถึงไฟแดงเท่านั้นน่ะ ถ้าเรามีใจอะนะ
เราค่อยไปแตะเขาเหรอ
ค่อยบอกว่าพี่ขาตั้ง
ไม่ปกติบอกเขาก็จะเอาขึ้นเลย
ต้องบอกเลยเออพี่ขาตั้ง
กูยังไม่เห็นใครเคยล้มเลยนะในชีวิตอ่ะ
คุณบีเอางี้
จริงเหรอ จริง
ใช่มันไม่ใครเคยล้มอ่ะ
กูไม่กูไม่เห็นใครเคยล้มเพราะชี้บอกว่าขาตั้งเลยนะ
ถ้าขี่เป็นเนี่ย
ใช่
คนจะล้มเพราะขาตั้งไม่เอาขึ้นมากกว่า
เออถ้าไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยล้มได้
ที่ที่ผมเตือนเขาจะเป็นแบบว่าอายุเยอะๆหน่อยครับนะที่เขาตกใจ
อุ้ยอายุเยอะด้วยล้มไปทีหนักเลยนะ
งั้นงั้นอย่างนี้ค่ะเราก็เรียกป้าป้าพี่พี่อย่างนี้ก่อนรอให้เขาแบบ
อ่า
ฮะอะไรแล้วเราค่อยพูดว่าขาตั้ง
อย่าชี้ชี้มันนำสายตาให้ตะโกนไปข้างหน้า
ขาตั้ง
ขาตั้ง
ขาตั้งทำอย่างเงี้ย
เอาอย่าชี้
เออ
ชี้แบบอย่างเงี้ยขาตั้ง
ชี้ไม่ได้ชี้มันมอง
มองก็มองไป
มองแล้วเข้าเข้าฟุตบาทละ ตุปะตุเป๋เข้าฟุตบาทละ พี่ขาตั้งโดยที่ไม่ชี้อ่ะเมื่อกี้คุณชี้ใช่ไหมคุณบีตอนคุณเตือนอ่ะ
เอาไม่ได้ไม่ได้ชี้ครับแต่ผมน่าจะตะโกนดังไปหน่อย
อ้าวชิบหายแล้ว
ตอนไหนตะโกนยังไงวันนั้นน่ะทำยังไง
อย่างนั้นชี้อ่ะ
อ่ะไหนลองเสียงแต่เสียงจริงแบบวันนั้นเออเสียงวันนั้น
อ่าไหน มันมันดูนี่จะตกใจไหม
พี่ขาตั้ง บอกไปอย่างเงี้ยแต่แต่น่าผมขับเข้าไปประชิดเขาหน่อยครับ
ก็ดูต่อ ไม่หรือคุณบีขับเข้าไปประชิดไง
อะไรหลายอย่าง
ใช่
ป้าก็เลยกลัว
อะไรหลายอย่างงั้นลองชี้อ่ะถ้าคราวที่แล้วไม่ได้ชี้ลองชี้ดู
เออปกติชี้ค่ะตั้ง
ดังนั้นน้ำเสียงซอฟต์กว่านี้หน่อยขาตั้งครับ
อันนี้มีคนบอกเพราะบีอะดูน่ากลัวหรือเปล่าบีลุกลุกเป็นแบบ หนวดเคราสักอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
ก็ก็ก็มีนิดหน่อยครับ
อ่า
เอาเหรอ
อ่างั้นมีสิทธิ์ละงั้นมีสิทธิ์ละที่เขาจะตกใจอ่ะ
เพราะว่า เขาเป็นคนคนอาวุโสด้วย
ดูโฟคิงมาพอดีไงเออก็มาปั้งอ่าแล้ว
ใช่ วัยหนุ่ม ปังนึกว่ายิงแล้วอ่ะ
นึกว่ายิงแล้ว
พี่ขาตั้งปัง
อ๋อขับขับปั้ง
ใช่เหรอวะเรื่องนี้
พี่ว่าบีอ่ะเป็นปมเลย
ใช่แล้วนี่ไงบีนี่ไงนี่
นี่ไง
โอ้โหว่ะ
ทรงบีทรงทรงแบดด้วยไง
โอบี
วันนั้นใส่แขนกุดปะบี
ใช่ใช่ครับใส่
โอ
โอ้
แขนยาว
้ยบีทรงแบดอะ
เออ
บีสักถึงทั้งไหล่เลยอะ
เชื่อเชื่อว่าเขาไม่ได้ยินคำว่าขาตั้งเขาได้ยินคำว่าปัง
งั้นเริ่มจากใส่แขนยาวขี่มอเตอร์ไซค์ก่อน
ครับ
ดีแล้วดีแล้วเราเตือนคนอื่นเวลาเห็นเขาไอ้เนี่ย
ใส่เสื้อแขนยาวเชื่อพี่
คือแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยเวลาจะขี่รถอะ
เพราะว่าอ่าง
พอดีอยู่แถวบ้านครับ
ง่ายๆหน้ามึง
ใส่เชิ้ตออกไป
ก็เลยง่าย
เอาเรื่องอยู่
แล้วบางทีถ้าคนสูงอายุบางทีเขาตกใจง่ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่าเขาไม่ได้เหมือนแบบว่ารุ่นรุ่นเราที่อาจจะมีวุฒิ
ใช่ใช่
ใช
ภาวะแบบรับมือได้
่
ใช่ใช่เขาอาจเออเขาอาจจะนึกว่าเรามาปล้น
ปล้นปล้นทรงนี้ทรงปล้น
ก็อย่าตะโกนถ้างั้นนะอย่าตะเริ่มจากอย่าตะโกนแล้วก็ ทำหน้ายิ้มไว้ยิ้มขาตั้งครับ
อ๋อรู้แล้วถ้าถ้าเจอผู้ใหญ่อย่างเงี้ยถามว่าต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
อ่า เอานะอย่าตะโกนดังแล้วก็เออเข้าเข้านิ่มๆเทียบนิ่ม
ๆครับ
ขาตั้งครับ
ๆเทียบข้ามนี่ขาตั้งครับ
ป้าป้าป้าค่ะเดี๋ยวไม่ป้าป้าฟังผมก่อนนะขาตั้งอย่าเพิ่งก้มลงไปมองขาตั้งมันเอาขึ้น
ครับ ถ้าเจอแล้วจะลองดู
โอเค ยิ่งพูดเยอะกูว่ายิ่งชนเอาดิ
ก็บอกว่า อย่าเพิ่งก้มลงขาตั้งไม่ได้เอาขึ้นเขาเอาขึ้นนะ
ไม่ต้องฟุตบาทหรอกกูว่าเข้าท้ายกระบะคันหน้านี่แหละ
เอออันนี้ก็ขอชื่นชมบีนะที่แบบเออมันเป็นสิ่งมันมันเป็น
เออเป็นหูเป็นตา
ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่ควรทำ
ทำบุญนะเตือนคนไม่เอาขาตั้งขึ้นอ่ะเขาล้มได้เลยนะ
แต่เหตุการณ์วันนั้นเข้าใจว่ามันหลอนนะคนที่ตั้งใจจะช่วยคนนะนะ
ครับ
ป้าบอก
ไม่แล้ว
ไม่ทักอ่ะกูไม่เป็นไรกูกูถึงบ้านแล้ว
ใช่ถูก เออถูก
แล้วตอนที่เขาล้มมาลงไปดูเขาป่ะ
ลงไปดูลงไปช่วยเขา
โอ้ย
พยุงขึ้นครับ
เออดีละ
แล้วก็
เขาด่าเราไหม
ดีละ
ขอโทษเขาด้วย เขาไม่ได้ด่า
เพราะว่าบ้านเขาอ่ะอยู่เลยจากที่เขาเข้าฟุตบาทไปอีกไม่ไม่กี่เมตร
นิดเดียว เดี๋ยวถ้ามึงไม่ทักอ่ะกูถึงบ้านแล้ว โอเคบีดีแล้ว
ทำดีต่อไปบี
ทำดีต่อไปทำดีต่อไป
พลเมืองดีพลเมืองดีนะ
ครับ
ค่อยๆบอกเขาค่อยบอกเขาขอบคุณนะบีนะ
ดีแล้วดีแล้ว ครับ
พี่พี่ครับอ่าอวยพรให้ลูกผมหน่อยไหมครับวันที่แปดนี้ก็จะครบสองเดือนแล้วครับ
โอ้
ว้า
โว้
อุ้ยน้องชื่ออะไรครับ
ย
ชื่อบรูคครับ
บร
บรูค
บรู
ูคโอ้น่า
อ๋อน้อง
คโอเค
รักจังเลย
บรีกับบรูคโอเค
บรูคลูกพ่อบีนะสุขสันต์วันเกิดนะลูก้นะสองเดือนแล้ว
โอ ครับ
เออเป็นเด็กดีนะครับลูก ผู้หญิงผู้ชายปะ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายผมเยอะดีมาก
เออ
กินนมเยอะๆแข็งแรงแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บนะคร
เลยอ่ะบรูคเอ้ย
แล้วก็เลี้ยงง่ายๆไม่งอแงนะลูกนะ
ับ ใช่
ครับ
เอาไว้
แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
พรคุณพ่อแล้วกันขอให้คุณเอ่อมีความสุขขอให้บีมีความสุขกับลูกคนนี้มาก
เออ
ครับลูกคนแรกเลยครับ
ๆครับ โอ้ดีครับดีครับ
โอเค
อย่าเขย่าลูกแรงนะ
ครับ
ครับ
ครับครับน้องยังเล็กอยู่
เออ ยังเล็กอยู่นะ
อย่าเอาขึ้นมอไซค์นะบีนะเดี๋ยวเพิ่งเอา
เออเออ
เออยังไม่ยังไม่ให้ออกไปข้างนอกนะประมาณสามเดือนแล้วค่อยออกนะบีนะโลก
ขึ้นนะ
อืม
มันเยอะ
ครับ
อืมอืม
โอเคค่ะ
ค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ